สภาผู้แทนมีมติรับหลักการร่างพรบงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วงเงิน หนึ่งจุดสองสอง แสนล้านบาท เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจการลงทุนในประเทศรวมถึงโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ต ด้วยคะแนนเสียง สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ต่อ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เสียง นั่นก็แปลว่าเสียงพรรคร่วมรัฐบาลยังคงเหนียวแน่นเป็นปกติ แม้ว่าจะไม่เต็มจำนวน สามร้อยสิบสี่ เสียง ขณะที่การอภิปรายชำแหละร่างพรบฉบับนี้พรรคฝ่ายค้านมุ่งโจมตีโครงการดิจิทัลวอลเล็ตว่ามีปัญหามากมายผิดอะไรต่อมีอะไรหลายด้าน เรียกร้องให้พรรคร่วมรัฐบาลตระหนักว่าการปล่อยให้ร่างพรบนี้ผ่านจะเกิดปัญหาในอนาคตได้ผิดกฎหมายได้ แต่สุดท้ายในการโหวตเสียงของพรรคร่วมรัฐบาลก็ยังคงปกติบ่งบอกว่าเสียงของพรรคร่วมรัฐบาลยังไม่มีปัญหา ยังไม่ขัดแย้งแตกแยกอะไร แม้มีการตั้งข้อสังเกตก่อนหน้านี้ว่ากรณี สี่สิบ สวยื่นถอดถอนนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินยังเป็นคดีอยู่ในศาลรัฐธรรมนูญและมีการชี้ชัดว่าเชื่อมโยงถึงคนในบ้านป่าแปลว่ามีข้อขัดแย้งรุนแรงระหว่างรัฐบาลเพื่อไทยกับพรรคร่วมรัฐบาลพลังประชารัฐ จะนำไปสู่การปรับคณะรัฐมนตรีเพื่อตัดพลังประชารัฐออกจากรัฐบาลหรือไม่ รวมทั้งอีกกรณีคือความขัดแย้งเรื่องกัญชาจะนำไปสู่การแตกหักระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับเพื่อไทยหรือไม่ ยิ่งเชื่อกันว่าสวชุดใหม่เต็มด้วยสายสีน้ำเงินแปลว่าภูมิใจไทยมีอำนาจต่อรองเพิ่มขึ้นในทางการเมืองคงจะไม่งอเพื่อไทยแล้วเพราะชนวนเรื่องกัญชา เป็นสองกรณีที่นักวิเคราะห์ฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลชี้เปรี้ยงว่าเพื่อไทยต้องแตกหักกับพรรคร่วมรัฐบาลแน่ๆทั้งพลังประชารัฐและทั้งภูมิใจไทย แต่จะวิเคราะห์ก็วิเคราะห์ได้สำคัญสุดคือต้องมองข้อเท็จจริงต้องมองความจริงดูจากสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆ ความจริงคือการโหวตพรบเงิน หนึ่งจุดสองสอง แสนล้านบาทเพื่อใช้ในโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมผ่ายฉลุยพรรคร่วมรัฐบาลยังไปด้วยกันได้ดี ยิ่งย้อนไปดูข้อเท็จจริงก่อนหน้านี้เหตุการณ์เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม งานเลี้ยงพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งมีพรรคพลังประชารัฐเป็นเจ้าภาพ ในท่ามกลางข้อวิเคราะห์ของเหล่านักวิเคราะห์ทั้งหลายที่มองว่าพลังประชารัฐคงอยู่ร่วมกับเพื่อไทยไม่ได้แล้ว แถมในงานเลี้ยงก็ไม่มีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐมาร่วมมีรอธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคทำหน้าที่เป็นเจ้าภาพแทน แต่ความจริงคือบรรยากาศในงานเลี้ยงเต็มไปด้วยความชื่นมื่น ทั้งนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยที่ว่ากันว่าขัดแย้งแตกหักกับเพื่อไทยในเรื่องกัญชาทั้งรอธรรมนัสเลขาธิการพลังประชารัฐที่ว่ากันว่าขัดแย้งกันหนักเรื่องถอดถอนนายกรัฐมนตรี ปรากฏว่าแกนนำทั้งสองพรรคกับแกนนำเพื่อไทยแสดงออกทั้งต่อนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทั้งต่ออุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเป็นไปอย่างหวานชื่น ยิ่งไปกว่านั้นถัดมาอีกสองวันคือวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมพรรคร่วมรัฐบาลยังร่วมกันโหวตเป็นปกติเพื่อให้โครงการดิจิทัลวอลเล็ตเดินหน้าไปได้ แน่นอนการเมืองไม่มีมิตรแท้ศัตรูถาวรรอยร้าวของภูมิใจไทยพลังประชารัฐกับเพื่อไทยมีอยู่ต้องจับตากันต่อไป